รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้การยื่นอ.ส.9 ไม่ต้องไปกรมสรรพากรเพื่อขอซื้ออากรแสตมป์กันแล้วนะ
ใช่แล้วจ้ะ เพราะเดี๋ยวนี้สามารถชำระเป็นตัวเงินผ่านระบบ estamp ได้แล้วนะ ทำยังไงน่ะหรอ
ไปดูกัน สำหรับการยื่นอ.ส.9 สามารถเข้ามายื่นได้ที่หน้า efiling มาที่หัวข้อบริการอื่น เลือกชำระอากรแสตมป์กรณีมีสัญญาหลายฉบับสามารถยื่นผ่านระบบ API ได้เลย โดยเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่หัวข้อส่งข้อมูลทาง API แต่ถ้าใครที่มีสัญญาไม่มาก ก็สามารถเข้ามากรอกในหน้าออนไลน์ได้เลย โดยมาเลือกที่หัวข้อขอเสียอากรแสตมป์จากนั้นให้ล็อกอินโดยใช้ User และ Password เดียวกันกับการยื่นแบบประเภทอื่นๆของ efiling นั่นเอง
เมื่อเข้ามาแล้วระบบจะแสดงข้อมูลผู้ขอเสียอากรแสตมป์เลือกทำรายการต่อไป เลือกประเภทการยื่นตราสาร จากนั้นกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาให้เรียบร้อย โดยระบบจะคำนวณจำนวนเงินค่าอากรแสตมป์ที่จะต้องเสียภาษีให้อัตโนมัติ กรณีที่มีสัญญาหลายฉบับ หมายเลขอ้างอิงของแต่ละฉบับจะต้องไม่ซ้ำกันทั้งการยื่นผ่าน API และผ่านออนไลน์
หลังจากที่ยื่นแบบและชำระภาษีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้รหัสรับรองที่เป็นตัวเลข หรือว่า QR code ที่สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใบเสร็จได้สำหรับกำหนดเวลาการยื่นขอเสียอากรนั้น ต้องยื่นขอเสียอากรและชำระอากรก่อนการทำตราสาร หรือภายใน 15 วันนับแต่วันถัดจากวันทำตราสาร ไม่เว้นวันหยุดราชการ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว ง่ายใช่ไหมล่ะ
ถ้าง่ายขนาดนี้ก็มายื่นแบบกันเยอะๆนะ
บาย
บาย